สวัสดีครับ วันนี้มาโชว์ตัว โมบายจีนนะครับ ผมคิดว่าประหยัดแล้วก็ถูกดีน่าซื้อนะครับ ตัวนี้มันผมซื้อมาน่าจะไม่เกิน ร้อยต้นๆนะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวแปะ Shopee ให้ดูอีกที แต่เข้าใจว่าน่าจะ100กว่าบาท ผมว่าคุ้มนะครับ ไอ้ที่มันคุ้มเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวกัน โดยเนื้อตัวต้องถือว่า work เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เนื่องจากมันเป็นผมเข้าใจว่ามันเป็นพลาสติก kit รุ่นใหม่นะครับ พอมันเป็นรุ่นใหม่อ่ะมันก็เลย มีท่าทางมีองค์ประกอบของข้อต่อเยอะ ผมเข้าใจว่า Bandai รุ่นใหม่ก็คงเป็น แต่ด้วยความเป็นจีนผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะ ลองดูใกล้ๆนะ ไอ้ที่เกรดเศษเกรดที่เป็นขี้เกรดมีบ้างนะ แต่ว่ามีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ สีสันการประกอบก็สวยงามดีและรวมถึงพอประกอบเสร็จแล้วครับ มันจัดท่าทางนะครับ ได้เยอะนะครับ ของแถมมันเยอะนะไอ้พวกนี้ลองดูดิ นะครับ เพียบเลยนะครับ ก็ตัวนี้คุ้มอยู่นะครับ ไอ้ของแถมที่ว่าที่เหลือนะครับ มันมีทั้งตัว ปกติอ่ะมันไม่ให้พวกนี้มานะ ผมไม่รู้มันเรียกอะไรผมลืมแล้วไอ้ชุดที่มัน show up การยืนของเขาเนี่ยนะครับ แล้วก็จริงๆมีอีกอันนึงด้วยนะ เป็นอันใสๆแต่ผมลืมหยิบมาให้ดูนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ขวานที่มันเป็นลักษณะเหมือนแบบฟันไปแล้วแบบ เป็นหินฟุบฟับถ้าวางกับพื้นก็จะออกทรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จีนเนี่ยมันดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมนะฮะคือ มันเหลือเยอะนะอุปกรณ์มันนะครับ นะฮะตอนนี้อุปกรณ์มันที่เหลืออยู่คือไม่ใช่อุปกรณ์หรอกหมายถึงว่าชิ้นส่วนข้อต่อมันก็จะเหลือ เยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยยี่ห้อนี้ดีนะครับ ดูดิครับ มันคงทำมาเกินนะครับ ข้อต่อหัวเข่ายังอยู่เลย ข้อต่อหัวข้อต่อมือก็ยังอยู่เลยนะครับ ปกติถ้าเป็นลุงบันก็คงไม่น่าเหลือขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ผมซื้อยี่ห้อนี้ผมว่าดีนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งคือเป็นดุยจุยนะครับ ซึ่งค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ส่วนอันที่ไม่ประทับใจที่ ช็อปมาในช่วงนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราแกะไปด้วยกัน อันนี้เป็นยี่ห้อโมจีนอีกอันนึงนะครับ ที่ซื้อมาในช่วงนี้นะครับแล้วเป็นอันที่รู้สึกไม่ประทับใจนะครับนี่ยี่ห้อ WM ผมว่าตอนนี้ถ้าจะซื้อใน Shopee นะครับ ดูยี่ห้อสักนิดนึง ผมว่ายี่ห้อที่ซื้อ ยี่ห้อ ถ้าไม่ใช่หลักๆ อย่างพวก ดาบันหรืออะไรเงี้ยครับ ยี่ห้อที่ผมซื้อแล้วผมสบายใจมันน่าจะอ่านว่าดุยจุยมั้งครับ DUIGUE มั้งผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับ แล้วก็ เพราะว่าไอ้ที่ประทับใจคือมันมีอยู่ในคลิปต้นๆผมนะไปดูก็คือการที่จะเรื่องของสีสันส่วนอันนี้เนี่ย แค่เปิดมาก็รู้สึกได้แล้วว่า เราคงไม่ประทับใจแน่ๆนะครับ ปกติ นะครับ พวกหนังสือคู่มือมันก็จะมีนะครับ อาจจะไม่คมชัดเหมือนของแท้ แต่ก็พอมีสีสันให้ดูนะครับ แต่ว่าคุณภาพของงานสีครับ มันชัดเลยว่า ผมว่ามันไม่สวยแน่ๆนะครับ เพราะว่าคุณภาพของสีที่ได้มามันต่ำมากก่อนนะครับ แล้วก็พลาสติกมันดูบางกว่าตัวที่แล้วที่ผมประกอบนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบตัวนี้กัน อีกทีนะครับ ว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับนี่ก็ ถุงก็ คือผมว่าสภาพพลาสติกกับสภาพสีมันดูบางกองแก๊งกว่าอันที่แล้วนะไม่รู้ทำไมนะนี่เป็นความรู้สึกของคนก่อนประกอบนะครับแล้วก็สีเนื้อตัวพลาสติกดูดิ มันดูแบบ ไม่รู้ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามีเงาไฟนะฮะแต่ว่าผมว่ามันดูแบบ มันดู low grade อะผมรู้แค่นี้นะต่างจากตัวที่แล้วที่เอามาให้ดูนะพอจับอะมันรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยสีมึงต้องสวยแน่ๆอะไรเงี้ยครับนะฮะก็ อ่ะเดี๋ยวไปว่ากันของอย่างนี้ ซื้อมาแล้วต้องลองแต่แค่อยากจะบอกว่าเพื่อจะได้ไม่ให้ ต้องผิดพลาดเหมือนกันผมคิดว่าราคามันพอๆกันนะเราเลือกยี่ห้อได้นะครับลองค่อยๆดูกล่องหน่อย นะครับดูคนที่เขาซื้อแล้วหน่อยจะได้สบายใจแล้วก็ได้ของตามที่ต้องการขอบคุณครับ สวัสดีครับก็อยากจะสรุปสวัสดีครับก็อยากจะสรุป2ตัวนี้นะครับ สำหรับเจ้า โมจีนที่เอามาจากแอปส้มนะครับผมสรุปเร็วๆแบบนี้เลยหลังจากที่เรามีมาหลายคลิปแล้วก็คือว่า จริงๆอ่ะผมมันตอนแรกนึกว่ามันยี่ห้อเดียวกันแต่มันไม่ใช่นะยี่ห้อนี้ที่ไม่ประทับใจคือยี่ห้อ น่าจะเป็น WM นะครับตัวนี้ผมว่ามันพลาสติกมันดูไม่ดีนะครับไม่นับสีตอนนี้นะพอดีผมไปพ่นเคลียร์ด้านมาทำให้มันเสียหายยิ่งกว่าเดิมเนาะเดี๋ยวมีคลิปแก้ไขต่อไปนะครับแต่ว่าข้อดีคือมันไม่ถึง200แล้วรวมดูเด็อาวุธมันอีกเพียบเลยนะปืนที่เหมือนไรเฟิลตัวที่ ใช้ในภาคสำคัญสำคัญนะครับในช่วง One Year War นะครับปืนซีตึกตึกตึกกระสุนนะครับมือเปลี่ยนนะครับขวานมีเพียบแล้วก็มีบาซูก้าด้านหลังด้วยนะครับอันนี้เรื่องอาวุธถือว่ากินขาดนะครับกลับมาที่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผมชอบนะแต่ผมหายี่ห้อมันไม่เจอจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนเห็นกล่องแบบนี้ก็ ผมว่าซื้อได้นะครับตัวนี้คุ้มตรงที่ หนึ่งคือพลาสติกมันดูดีนะครับการประกอบ ดีกว่าเยอะนะครับ ความครบถ้วนของชิ้นรอยต่อหรือหลักการของรอยต่อเหมือนกันเลยนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นหุ่นที่ออกมาในรุ่นรุ่นเดียวกันอาจจะเป็น The Origin หรือยังไงเนี่ยแหละครับหรือ อาจจะเป็นภาค Thunderbolt นะไม่แน่ใจแต่ว่าการใช้ข้อต่อต่างๆเหมือนกันเยอะนะครับแต่ว่าคุณภาพของพลาสติกการต่อประกอบถือว่าดีกว่าเยอะนะครับอาวุธอาจจะได้ให้มาไม่เยอะเท่าราคาสูงกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับแต่ยี่ห้อนี้ดีกว่า นะครับแล้วก็มี part special effect มาอย่างที่บอกเนาะ ชุดน้ำแข็งเวลาฟันขวานมานะครับยังมีตัว กันดั้มตัวนี้ base อีกตัวหนึ่งนะครับนี่มีชุดหนึ่งนะครับให้มานะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มถ้าเชียร์แนะนำก็ เอาไปที่ยี่ห้อนี้จะคุ้มกว่า นะครับแต่ว่าอันนี้ความซวยของผมคือผมดันไปทำให้มัน มีปัญหาตอนนี้คือ มันขึ้นคราบขาวนะถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคงจะออกอีกหนึ่งคลิปทำเป็น Weathering Mode นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ